สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ เห็นกากบาทที่แรกพี่น้องสิสงสัยเนาะเฮ็ดหยัง เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดสุ่มนะครับ แบบง่ายนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีคีมนะครับ มีลวดนะครับ ลวด ต่อไปก็ค้อนนะครับ ค้อนตอกตะปูนะเนี่ย ไปใช้ตอกตะปูนะครับ ก็บ่ได้ใช้หลายดอกครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตะปูนะครับ ตะปูนี่ใช้ตะปูเข็มนะพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันเคลื่อนนะครับ เหตุผลที่ใช้ตะปูนี่ก็ ตัวนี้นะครับ นี่ผมมาร์กไว้เรียบร้อยนะครับ ตอกหม้องจุดกึ่งกลางนะครับ เพื่อบ่ให้มันเคลื่อน เฮ็ดให้เป็นเครื่องหมายบวกเด้อครับ นี่ครับ แบ่งช่องไฟให้มันส่ำกันเนาะ ห่วงนะครับ ผมตัวนี้ผมสิว่าสิใส่4ห่วงนะ4ห่วงพอดีงามเลยครับ แต่ผมสิใส่3ห่วงให้เบิ่งซะก่อนเนาะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เพราะว่าใช้เวลาโดนเติบเด้ ใช้เวลา นานพอสมควรอยู่ เฮ็ดเบ็ดเสร็จนี่ก็ผมเฮ็ดบ่เร็วปานใดเนาะก็สิ ตีไปชั่วโมงหนึ่งไปเลยนะครับตีไปชั่วโมงหนึ่งประกอบโครงนี่แหละครับ เพื่อสิยึดลวดยึดหยังนะครับ ก็ขึ้นมายืนเล็งเบิ่งจักหน่อย มันตรงกันบ่นะครับ นี่ มาเล็งเบิ่งช่องไฟมันตรงกันครับ นี่ มันเป็นนำมุมกล้องเลยพี่น้อง ที่มันบ่ใกล้เคียงกันครับตัวหนึ่งตั้งเข้าใกล้ตัวหนึ่งตั้งอันนี้นะครับ ก็เลยเห็นช่องไฟมันบ่ใกล้เคียงกันปานใด แต่ผมเล็งเบิ่งแล้วมันใกล้เคียงอยู่ครับ คือสายตาผมนี่เพี้ยนไปบ่จัก ยึดนะครับก็ขันนะครับนี่นะครับใส่ลวดนะครับก็ใส่คีมขันนะครับ เอามือเราขันมันสิบ่แน่นพี่น้อง ขันให้แน่นเลยเด้อครับ ยึดให้แน่นเดี๋ยวจักหน่อยผมก็สิเร่งสปีดขึ้นมาเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นมาเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนนะครับอธิบายไปนำ ทำอะไรทำตรงข้ามกันนะครับนี่เห็นบ่มันเย่ออกแล้วนี่ ตัวแรกนี่บ่หัวซาดอกครับเบิ่งแบ่งครึ่งห่วงซะก่อน ให้มันครึ่งห่วงนะครับให้มันกึ่งกลางห่วง ใส่ห่วงแรกนะครับ นี่ขันตรงข้ามกันนะครับนี่ เบิ่งผมขันจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมก็รีสปีดขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วขึ้นมา นี่นะครับ ไม้นะครับ ผมลืมบอกไป ไม้ยั่งนี่ครับ ไม้ตัวผมสิสอดเข้ามานี่ ของผมใช้2 เมตร 20นะครับ ก็แบ่งกันฝั่งละเมตรครึ่งเนาะ หักจอมหักหยังออกมา กระซุ่มก็สิบ่สูงเด้พี่น้อง ม่วนว่า2 เมตร 20กระซุ่มสิสูงเมตร 10นะครับ บ่แม่นครับ เป็นจอมเป็นหยังออกไปมันก็สิหักไปประมาณ 30 40 เซนพู้นนะครับ มันก็สิสูงอยู่ประมาณ วัดจากจอมซุ่มลงไปพื้นก็บ่เกิน 70-80ดอกครับ ความสูง ตัวนี้ผมใช้2 เมตร 20นะครับ 2 เมตร 20 เซนนะครับ ก็เฮ็ดไขว้กันนะครับ ตรงข้ามกัน ก็จัดช่องไฟมันเท่าๆกันพี่น้อง เนี่ย ผมเฮ็ดให้เบิ่งช้าๆนะครับ นี่ผมมาร์กไว้เรียบร้อยนะครับ จุดศูนย์กลางมันเลยบ่ยาก ตัวนี้เราจะตอกตะปูยึดก็ได้ บ่ยึดก็ได้นะครับ นี่ ถือว่าใกล้เคียงกันแล้วครับ นี่ กึ่งกลางแน่นอนขึ้นมาก็สูสีกันโลดนะครับ ก็ขันยึดกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ขันให้มันแน่นพี่น้องนี่ เฮ็ดหยังผมอยากแนะนำให้เฮ็ดตรงข้ามกันนะครับ ม่วนเฮ็ดหมุนๆๆไปให้มันทั่วนะครับ ไล่ไปทีละตัวนะครับ เฮ็ดให้มันตรงข้ามกันดีกว่า เบิ่งนะครับ ยังจัดช่องไฟได้อยู่ เพราะว่าเราบ่ทันขัน บ่ทันยึดลวดนะครับ คันยึดแล้วก็คายออกใหม่เนาะ นี่ต่อมาใส่ห่วงที่สอง นี่นะครับ ใส่ห่วงที่สอง ก็เอาลวดนี่แหละครับยึด เอาลวดยึดดีกว่านะครับ นี่ ยึดก็ยึดตรงข้ามกันนะครับ ก็เล็งเบิ่งช่องไฟนะครับ ความห่างของแต่จากห่วงหนึ่งห่วงสองนะครับ มันสูสีกันบ่ ม่วนว่าสิเอาเป๊ะๆนะครับ ขาดเซนหนึ่งมิลหนึ่งก็บ่เอานะครับ มันก็บ่แม่นนะครับ เพราะว่าไม้นะครับ มันอาจสิยืดหยุ่นกันไปนะครับ บ่ให้มันทิ่มกันไกลเนาะ ให้มันเบิ่งเพื่อความสวยงามของเราซื่อๆดอกพี่น้อง บ่นี่หยังดอกครับ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ พอซ้ำนี่ใส่ห่วงสองก็เริ่มเห็นเป็นห่วงเป็นรูปเป็นร่างนะ นี่ผมสิใส่สามห่วงให้เบิ่งนะครับ ห่วงที่สี่มันบ่ทันได้ใส่ให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวใส่สามห่วงให้เบิ่งซะก่อน ใส่เรียบร้อยนะครับ เพื่อความรวดเร็วก็นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ นี่มีผู้ให้กำลังใจพร้อมได้อยู่ข้างๆ นี่ใส่ก็สิใส่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้มุมกล้องผมถ่ายบ่ถึงเนาะ ผมบ่ได้มาขยับกล้องนะครับ ผมวัดให้เบิ่งซื่อๆนะครับ พอคร่าวๆ นี่แหละครับ ใส่นะครับ ขันลวดนะครับ เพื่อบ่ให้มันเคลื่อนนี่ผมแนะนำนะครับ ตอกตะปูไว้นำเลย ตัวตีนมันนะครับ ขอบตีนนะครับ หรือห่วงสุดท้ายของมัน นี่นะครับ เอาตรงข้ามกันนะ ทำ คันอยากเฮ็ดง่ายนะพี่น้อง เอาห่วงที่ไม้ที่งอขึ้นมานะครับ เอาลงมาข้างล่างนะครับ เอามายึดใส่พื้นเลย เราขันลวดเรียบร้อยนะครับ ขันลวดเรียบร้อย เราก็ตอกไม้ไปนำนะครับ บางไม้มันก็ มันอันน้อยอันหยังก็มันสิแตกนะครับ คันตอกตะปู ก็แนะนำเจาะนะครับ เจาะ เอาใช้สว่านเจาะก็ได้ ไม่มีสว่านก็ไม่ตอกก็ได้นะครับ ถ้ายึดดีนะครับ ขันแน่นยึดดี นี่นะครับ ทำอะไรทำตรงข้ามกันเด้อ ขึ้นทีละสี่ก่อนนะครับ นี่ ขึ้นเรียบร้อยก็มัดไว้นะครับ ใกล้เคียงกันที่สุดล่ะพี่น้อง ผมเบิ่งแล้ว เพราะว่าไม้เราก็เฮ็ดมาตรฐานเดียวกันนะครับ 2 เมตร 20 คือกันนะครับ วงกลมวงหยังมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เอ้ย ขึ้นสี่ตัวส่ำนี้ครับ ง่ายเนาะ ตัวนี้ง่ายกว่าตัวแรกผมพาเฮ็ดอีกเด้นี่ ในความคิดผมดอกว่า เราบ่ต้องเฮ็ดเป็นจอมเป็นหยังพร้อม พี่น้องถามผมมา คันสิเอาไก่ออกจอม มันสิบ่มีจอมหม้องออกไก่ว่าซั้น สิเฮ็ดแนวใด เอ้า พี่น้องคือสิคิดยากแท้ครับ พี่น้องก็ลองตัดออกติล่ะครับ ตัดออกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ครับ มันก็สิหลวมไก่ตั่วครับ เพราะว่าผมเฮ็ดวงแรกน่ะมันห่างอยู่เนาะพี่น้อง ตัดออกเฮ็ดหม้องเปิดก็ได้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมสิตัดออกให้เฮ็ดหม้องเปิดให้พี่น้องเบิ่งเลย ง่ายดีบ่พี่น้อง นี่ นั่น คนอ้วนอยากเข้ากล้อง เพิ่นอยากเข้ากล้องนำ มาให้กำลังใจเด้อ มาให้กำลังใจ พู้น เพิ่นไปหยอกงัวเฉยพู้น นี่ยึดไปนำเลย ตะปูยึดไปเลยครับ ง่ายดี ตัวนี้ตูดได้จักหน่อยนะครับ มันบ่ตรงเราก็ตูดใส่กันเอา ผมก็ฟ้าวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ผมบ่ได้เล็งคักปานใดนะครับ ตัวนี้ขยับได้นะครับ ซุมไม้หยังมันยังอันนี้อยู่ครับ เพราะว่าเราบ่ทันขึ้นพร้อมกัน มันสิดันบ่เท่ากันครับ นี่ คันเราขึ้นตัวนี้มันก็สิมาดันฝั่งนี้นะ ทำไปเรื่อยๆ จนครบนะครับ นี่ผมยึดเพื่อบ่ให้มันเคลื่อนเนาะ ตัวนี้ นี่ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นมาขัด มันก็สิอยู่ขึ้นมานะครับ มันก็สิแยกมาหากัน นี่ผมไล่ตอกตะปูเบิดซุดอกแล้วนี่ เดี๋ยวผมมาขึ้นครบแล้วนะครับ ผมสิดัดให้มันเข้ากันเนาะ เพราะว่าข้างหนึ่งมันสิโน้มมาแรง ข้างหนึ่งมันนี่ เพราะว่าเราเอาขึ้นก่อนมันดีด เทิงไม้มันก็ความแข็งความอ่อนมันบ่เสมอกันนะครับ ตัวอย่างมัน ฝั่งหนึ่งอาจสิอ่อน ฝั่งหนึ่งอาจสิแข็งนะครับ เดี๋ยวขึ้นครบซะก่อน ผมก็สิดัดนะครับ ดัดไม้ว่ามันใกล้เคียงกันนะครับ เริ่มคือแล้วพี่น้อง เริ่มคือแล้ว เห็นบ่ครับ คันใส่ห่วงที่สี่แฮ่งสิสวยงามนะครับนี่ นี่ นี่ก็ตอกตะปูยึดให้มันเรียบร้อย นี่ ไก่น้อยก็พร้อมอยากมาอยู่แล้ว เห็นบ่ครับ นี่ จักหน่อยเข้าอันนี้ก็เริ่มถอกเริ่มหยังนะครับ นี่ ขังไก่ไว้นะครับ เพื่อบ่ให้มันไปตอดข้าวตอดหยังเนาะ ตอด เขาเอิ้นก็อิหยังก็ ข้าวที่มันถอกออกมาครับ บ่ทันแก่อิหยัง มันไปตอดก่อนนะ ตัวนี้ผมตอกตะปูยึดให้เบิดนะครับ ตอกตะปูยึดก็เอาลวดมายึดไว้นำนะครับ เพื่อความเหนียวแน่น ตัวสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยครับ ตัวสุดท้ายนี่ นี่ เดี๋ยวก็ดัดนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เป็นรูปเป็นร่าง ก็บ่สวยงามปานใดก็ดัดไม้ใส่นะครับ เพราะว่าไม้มันดัดได้อยู่แล้ว นี่ ตีนมันอาจสิจ้อมนะครับ ตีนอาจจ้อม เราขยายก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดห่วงมันกว้างนะครับนี่ หรือขยับจอมข้างบนลงมานะครับ เพื่อให้ข้างบนมันน้อยลงนะครับ นี่ผมมาใส่เบิ่งเห็นบ่ มันไม้ที่สี่บ่ได้นะครับ เราก็ต้องตูดตัวที่สองลงมาจักหน่อยนะครับ เพื่อบ่ให้จอมมันใหญ่โพดนะครับ มันก็สิ อันนี้ความสวยงามนะครับ แต่พอผมเฮ็ดให้เบิ่งพอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่ห่วงที่สี่ก็สิใช้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ เฮ็ดให้เบิ่งคร่าวๆส่ำนี้ล่ะ นี่ก็สิประมาณนี้ล่ะครับ ง่ายบ่พี่น้อง ไผเฮ็ดซุ้มบ่เป็นก็มาเบิ่งผมเด้อ ผมคิดว่าเฮ็ดเป็นแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ